เนี่ยครับ อย่าว่าแต่ว่าต้นไม้เลยครับผมตัดผมไม่ให้โดนโคนสักต้นหนึ่งครับแน่นอนครับ ไม่ให้โดนแน่นอนครับร้อยเปอร์เซ็นต์ ดูได้ครับบาดแผลที่โคนไม่มีนะครับที่ต้นที่กิ่งแต่นะครับ ลูกหินนะครับบ้านผมเป็นหินกรวดหินลูกรังคือมีแต่หินนะครับ แต่เนี่ยครับ นะครับ นี่ที่เป็นรูเป็นรูนี่คือก้อนหินทั้งนั้นนะครับไม่ใช่แมลงเมื่อกี้เองครับผมตัดนี่ครับ คือเราไม่สามารถป้องกันได้ครับนอกจากเราเอาอะไรอ่ะ สังกะสี ต่อไปถ้าผมตัดอีกผมก็ต้องเอาสังกะสีหรือสลิมหรืออะไรมาคุมไว้ก่อนนะครับมาคุมไว้รอบๆกันลูกหินที่กระเด็นออกมานะครับ ครั้งนี้ผมประมาทไปนิดนึงครับ แต่ผมตัดผมรับประกันว่าไม่โดนโคนกิ่งไม่โดนต้นนะครับหมายถึงที่ตัดไม่โดนต้นร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ต้องเอาลูกล้อมากัน ไม่ต้องเอาอะไรมากันผมก็สามารถตัดได้ไม่โดนลูกล้อแน่นอนครับเอ้ยไม่โดนโคนต้นต้นกิ่งแน่นอนครับ แต่นี่มันเกิดจากลูกหินนะครับอ่านี่นะครับ นี่คือหัก ตกใบอะครับอ่าดูแหกรูเวอะวะ นี่ใบหัก ลูกหินกระเด็นมานะครับนี่ครับแหกนี่นะครับแหว่งไปเลยนะครับ นี่นะครับ ทุกใบครับโดน นี่ครับ นี่ไม่ใช่แมลงนะครับต้นนี้ผมเพิ่งเพิ่งลงได้สามสี่วันเองครับ อ่าเสียดายใบนี้ครับมันเป็นใบเลี้ยงเลี้ยงยอดเลี้ยงต้นครับใบเลี้ยงครับ ขาดมันไปนี่ต้น หยุดไปนิดนึงเลยครับ หยุดโตไปนิดนึง นะครับ ผมประมาทไปนิดนึงโดยที่การไม่เอาสลิมหรือสังกะสีหรืออะไรก็ได้ครับมากันก้อนหินไว้ครับเอาสลิมอันนี้มากันให้รอบเลยนะครับกันรอบไม้ที่เราปัก ก็จะไม่เกิดเหตุการณ์แบบนี้นะครับ ต่อไปผมก็ต้องกันสลิมนะครับ สำหรับต้นต่ำๆนะครับต้นสูงๆก็ไม่มีปัญหาครับ มันไม่เป็นไรครับต้นสูงๆเอาต้นต่ำๆนะครับที่เราเพิ่งปลูกแต่ถ้าบ้านเพื่อนๆเป็นสนามหญ้าไม่มีก้อนหินไม่ต้องไปกันอะไรมันครับหรือเป็นดินที่ไม่มีก้อนหินเม็ดกรวดแต่บ้านผมนะครับนี่นะครับต้นไม้ ต่อไปนะครับถ้าเพื่อนๆจะตัดต้นต่ำๆให้เอาสลิมหรืออะไร ตาข่ายอะไรก็ได้ครับที่กันก้อนหินตั้งแต่เล็กๆได้ หรือสังกะสีหรืออะไรก็แล้วแต่มากันให้รอบนะครับก่อนตัดหญ้าสำหรับต้นต่ำๆเดี๋ยวจะเกิดเหตุการณ์เหมือนผมนะครับ ผมอะผมตัดไม่โดนต้นไม่โดนโคนแน่นอนครับทุกต้นไม่ว่าต้นอะไรครับ ไม่จำเป็นต้องเอาลูกล้อมากั้นไม่ต้องกั้นอะไรครับแต่ประมาทไปนิดนึงเรื่องหินเรื่องดินเรื่องทรายเนี่ยครับ นี่เกิดจากหินดินทรายที่กระเด็นมานะครับ อย่าว่าแต่ต้นกระท่อมเลยครับกระจกผมนะครับโดนทุกบานครับเพราะว่าบ้านผมเป็นดินหินหินลูกรังหินทรายหินกรวดดูแค่นี้ก็พอครับ นี่นะครับ นี่ที่กระเด็นมาเมื่อกี้นะครับ แล้วต้นกระท่อมมันจะอยู่ได้ไงครับนี่ครับรอบเลยนะครับนี่คือหินนะครับ หินนะครับนั่นคือหินนะครับที่ไปค้างอยู่บนบัว เนี่ยครับ นี่คือหินทั้งนั้นนะครับ เพราะบ้านผมเพื่อนๆดูเองครับ ก็ดูดิครับ ขนาดผมไม่ใช้แบบใบมีดแบบเป็นเหล็กนะครับผมใช้แบบลวดนะครับ แบบลวด และผมก็จำเป็นต้องตัดต่ำถึงพื้นเพราะว่าหญ้าบ้านผมมันเป็น มันไม่ได้เป็นหญ้าแบบ แบบยังไงอ่ะ มันไม่ได้เป็นหญ้าแบบนั้นครับแล้วมันก็ติดดินนะครับ ผมจำเป็นต้องตัดติดดินแต่ไม่มีทางที่ผมตัดนะครับ ไม่มีสักต้นหนึ่งที่โดนโคลนนะครับ แต่ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นจากลูกหินดินหินทราย เห็นไหมครับไม่มีครับไม่มีโดนครับ ต้นสูงก็ไม่เป็นไรครับ มันก็มีบ้างแต่มันก็ไม่เยอะไม่เหมือนต้นต่ำๆมันก็มีบ้างครับแต่ไม่เป็นไร เห็นไหมครับ ถ้าเราต้องการตัดถึงพื้นนะครับ แต่ว่ามันต้องตัดถึงพื้นนะครับเห็นไหมครับมันก็ต้องตัดแบบนี้ครับนี่ไม่ใช่หญ้าปลูกหญ้าที่ขึ้นมาเองนะครับนู่นนะครับเข้าไปในบ้าน เนี่ยผมกวาดอยู่เห็นไหมครับ นั่นนะครับคือก้อนหินนะครับ ก้อนหินทั้งนั้นทั้งหมดเลยนะครับ ดูนะ ก้อนหินนะครับทั้งหมดเลยนะครับ คือเต็มอะครับรอบ เพราะบ้านผมมันมีแต่หินครับ ที่ผมไม่ค่อยเอากระท่อมปลูกมาแท้เพราะอะไรอ่ะผมเอาไปปลูกที่อื่น ไปปลูกดินน้องชายไป ไปถึงหน้าบ้านเข้าไปในบ้านเลยครับนี่ขนาดหน้าบ้านกับที่ผมตัดห่างกัน ห้าเมตรนะครับ โอเคนะครับเพื่อนๆ คลิปหน้าผมก็ต้องป้องกันนิดนึงครับเอาสลิมมาขึงไว้ สลิมนี้ก็น่าจะป้องกันได้หินเล็กๆหรือตาข่ายเล็กๆหรือสังกะสีอะไรก็ได้ครับมาครอบไว้ก่อนนะครับก่อนตัดทุกครั้ง นี่นะครับ ให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ประมาทไปนิดนึงครับ เพราะผมถือว่าความเชี่ยวชาญของผมผมตัดไม่โดนต้นแน่นอนแต่ลืมนึกถึงลูกหินที่มันจะกระเด็น โอเคนะครับเพื่อนๆคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากมาเตือนเพื่อนๆครับ การตัดหญ้าใกล้ต้นไม้ต้นกระท่อมนะครับต้นอย่างอื่นมันไม่เป็นไรหรอกเราไม่ใช้ผลประโยชน์ทางใบแต่ต้นกระท่อมเราใช้ ผลผลิตทางใบนะครับ ดูนะครับขึ้นมาบนนี้นะครับเก้าอี้เห็นไหมครับ นะครับ กระเด็นขึ้นหน้าต่างเป็นรอยเลย เพราะว่าตัดดีแค่ไหนมันก็ต้องมันก็ต้องตัดแบบไม่ต้องพลาดครับก็ดูดิครับหินบ้านผม มันมีแต่หินนะครับผมผมกวาดไม่รู้กี่ครั้งแล้วนะครับ ตอนนี้ก็โดนนะครับที่เด็กเด็ดยอดขนาดอยู่ที่สูงนะครับนี่นะครับ โดนนะครับ ก็มันมีแต่หินนะครับ ดูนี่ มีแต่หินครับบ้านผมมีแต่หิน มีทั้งหินเล็กหินใหญ่หินกรวดหินเท่ากะละมังก็ดูดิครับมันมีแต่หินนะครับ จะตัดยังไง หญ้าก็ไม่ได้สูงหญ้าต่ำๆนี่นะครับ ผมต้องการหวดให้มันต่ำๆติดพื้น โอเคนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวมีคลิปอะไรดีๆผมก็จะนำเสนอเพื่อนๆนะครับก็ฝากกันด้วยนะครับฝากเราจะทำการใกล้ต้นไม้ตัดหญ้านะครับก็ควรระมัดระวังด้วยนะครับ สวัสดีครับ